สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Milinda and Family นะ วันนี้เราจะมาเป็นเจ้าของร้านอาหารกันนะ หลังจากคลิปที่แล้วเรามาเป็นตำรวจพยาบาล อันนี้เราจะมาเป็นเจ้าของร้านอาหารกันบ้างนะคะ โอเคทุกคนเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะ นี่ก็ตัวเดิมเลยนะ แล้วก็เป็นอย่างนี้เหมือนเดิมนะ ใช้ชุดนักเรียนอโยเนะน่ารักคิคุอโยเนะแต่เราไม่ใช่ร้านอาหารนี้ธรรมดานะ ไม่ใช่ เราจะเป็นร้านอาหารจีนอันนี้ เป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงไม่แน่ใจขอดูก่อน เอ้าเป็นผู้ชาย อันนี้มีอะไรนี่ มีเป็ด มีเป็ด เป็ดอะไร อ๋อ เป็นรถเป็ด รถเป็ด อยากขับรถเป็ดมานานและอยู่ที่นี่เอง อยากขับรถเป็ด ขอขับบ้างดิ ขอขับรถเป็ดหน่อย วู้ ฮู้ ขับรถเป็ด วู้ฮู้ สนุกสนานมาก อู้เราไปดูร้านนี้กันว่าเป็นร้านเป็ด เออไม่ใช่ว่าเป็นร้าน มีผู้หญิงไหม โอเค หนูว่าก็น่าจะมีผู้หญิงอยู่ใช่ไหมอ่ะ ใช่ใช่เป็นผู้หญิงผู้หญิง ตัวข้างบนมีอะไรทำไมไม่เคยรู้เลยว่าข้างบนมีอะไร มีอีกชั้นหนึ่งไหมอ่ะ มันมีเชฟนะที่จริงอ่ะมีเชฟ เชฟอยู่ไหนก่อน เดี๋ยวขอโทษก่อน มีเชฟนะเชฟ เชฟไข่ เชฟหายไปไหน มากินข้าวกับคนนี้ดีไหมไม่ดี โอเค เดี๋ยวเราจะเป็นตัวคนนี้กันนะ อุ้มนะว้าไปที่บ้านบอยกัน มา โอเค เดี๋ยวเป็นบอยนะ ขออุ้ม อ้าวทำไมเขาไม่กางแขนน่ะ สงสัย ไม่ใช่อาชีพแบบอยู่ใกล้ๆมั้ง เราเป็นคนอื่นก็ได้ไม่เป็นไร กลับไปที่ร้านเธอไป กลับไปที่ร้านเธอ กลับไปที่ร้านเธอซะ เกียวตกเลย อ๋อเชฟอยู่ข้างในนั้นเหรอ เดี๋ยวพาไปดูเชฟนะ เดี๋ยวพาไปดูเชฟ ตรงนี้แหละ พาไปดูเชฟ เชฟอยู่ไหน เชฟอยู่นี่ นะ ทำอาหารอร่อยทีเดียวนะ ขอโทษนะ อุ้ยย่างกระทะตรงนี้ได้ไงเนี่ย โอ้โห มันเป็นเงานะ เฮ้ย ขอทำหน่อยสิมีอะไรอยู่ตู้เย็นไม่มีเลยไม่มีสักอย่าง เอาเป็น ร้านนี้แหละ อู้ ถ้าเป็นอันนี้มันจะได้ไหมนะ อาชีพขายของแล้วขออุดหนุนแล้วกัน กินหน่อย เค้กทุเรียนนะทุเรียนหรือเค้กมะม่วงก็ไม่รู้ มาเธอขอโทษ ขอโทษ โอเคมาอุ้มวาไปที่บ้านบอยเกิร์ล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 กัน เดี๋ยวมันอยู่ไหนอะ โอเคไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคือมันต้องเป็นอาชีพใกล้ๆไง อุ้มได้ผลไหมไม่ได้โอ้ย จะได้ไหมเนาะวันนี้ เดี๋ยวเราลองเป็นร้านอาหารคนนั้นกันนะร้านอาหารคนนั้นก็คงจะได้อยู่นะ ไป เดี๋ยวบอกให้ตามมาเขาก็ bye bye เขา กลับไปที่บ้านกลับไปที่เธอสิ ไปเลยวิ่ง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  มาวางไปที่อาหารนี้เลยร้านอาหารนี้ได้อยู่นะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆไง สวัสดีค่ะ โอ้ยเขาไปพริบตาด้วยอะ มา ขอโทษ ตามฉัน มาอุ้ม ว้าไปที่บ้านบอยกันนี่เราจะเป็นตัวนี้ร้านอาหารเจ้าของที่นี่เลยนะ มา อุ้มได้ไหมเอ้ยไม่ใช่ อุ้ม เอาทำไมไม่ได้อะสงสัย error เรามังค่ะทุกคนเอางี้เดี๋ยวเราจะลองทำเป็นแบบผู้ชายบ้างนะ จะลองทำเป็นแบบผู้ชายบ้าง ร้านอาหารจีน โอเคทุกคนร้านนี้ปิดแง่ทำไงดี ทำไงดีเนี่ยเข้าไม่ได้แต่ต้องใช้วิธีการอย่างนี้แหละเดี๋ยวไปเป็นผู้หญิงแบบนึง เดี๋ยวตามไปสิตามไปเฮ้ยผิดที่ไปที่ไหนเนี่ย ที่ละผิดที่ โอ๊ตตาย บินไปก็ได้บินไปเร็วอยู่ ทำไมมันปิดอะ ไม่รู้เลยเราจะมาศาสตร์จะเป็นเชฟเกาหลีจีน โอเคทุกคน เดี๋ยวให้ดูเทคนิคนะคะ อุ้มเขา เอาเปิดได้เหรอเปิดเอา ทุกคนเราถ้าสมมติร้านไหนปิดนะทำหาเข้าไปเลย เขาก็จะเข้าไปได้ ในตอนนี้เธอเข้ามาได้แล้วฉันก็ไม่เกี่ยวฉันก็ยืนตรงนี้แหละ โอเคจบนะ มาชมเขาแล้วก็อุ้มเขานะ ห้องอะไรอ่ะ อ๋อ ห้องส้วม มาเราเป็นผู้หญิงบางเกิล กางแขนเปล่า ไม่กาง ไม่เป็นไร เราจะอุ้มคนหลายๆชั้น โอเคทุกคนมันคงไม่ได้ผลหรอกวันนี้ สำหรับวันนี้คือตัวลาไปก่อนค่ะ ครั้งนี้เราทำผิด เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาทำให้เพื่อนๆดูใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ ติดตามช่อง Milinda and Family ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ